สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำปลาราดพริกนะครับ เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำมะขามนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็ปลาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรากผักชีนะครับ พริกนะครับที่หั่นเมล็ดออกนะครับ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับนำกระเทียมแล้วก็พริกนะครับ ลงไปที่โคกนะครับ แล้วก็รากผักชี แล้วก็ตำนะครับตำให้ละเอียดเลยนะครับ พอตำเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมานะครับ ตักขึ้นมาไว้บนจานแล้วก็ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ตั้งกระทะให้เดือดนะครับ พอเดือดแล้วเราก็นำปลาลงไปนะครับ ก็คือต้องให้กระทะนะครับ มันร้อนแล้วก็นำปลาลงไปเลยนะครับ ดูนะครับ ปลาก็จะเป็นตัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ลืมไปว่าน้ำมันหมดก็เลยไม่ได้ไปซื้อนะครับ นี่นะครับ พอโอเคแล้วก็เจียวพริกนะครับ พอเจียวพริกแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับ แล้วก็เจียวครับให้เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลครับ น้ำปลาครับปรุงตามใจชอบเลยครับ นี่นะครับก็จะเจียวนะครับ ให้เหนียวๆนิดหน่อยนะครับ พอโอเคแล้วเราก็ราดลงไปที่ตัวปลานะครับ วันนี้ก็ทำผิดสูตรหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาผมไปแช่แข็งไว้นะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้โรยผักชีนิดนึงครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ